สวัสดีทุกคนที่อยู่ชั้นสองด้วยฮะชั้นสามด้วยครับผม สวัสดีครับ
ต้องบอกว่า
สวัสดี grand ด้วยครับ
สวัสดีพี่ฮันค่ะเราไม่เจอกันนานมากจริงๆโอ้ยเยอะไปไหม คือเราไม่เจอกันนานมากแล้วประมาณสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์ได้คิดถึงกันไหมคะ
ใช่ฮะ
เราก็คิดถึงทุกๆคน
ใช่
นะคะก็
อืม เดี๋ยวก่อนพี่ขอแก้ตัวนิดนึงนะฮะ
วันนี้ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้หลาย ๆ คนอาจจะเห็นท่านี้ที่ grand ตั้งตั้งท่ารอนะฮะ
ทำอยู่คนเดียวคืออะไรคะพี่ฮัน
ผม พี่เองลืมพี่เองลืมฮะตื่นเต้น ไม่ได้ออกงานคู่กันก็นานแล้วนะ งานนี้เรียกได้ว่า เป็นเวลานานเหมือนกันนะ grand ไปทำอะไรมา
น้องถ่ายละครไง
ไปถ่ายละครนะฮะ
ช่วงนี้ถ่ายละครนะคะฝากด้วยละกันนะคะ
ครับผม
หัวใจเรือพ่วงนะคะ teaser ออกแล้วเนี่ยใครได้ดูบ้าง แม่มาถึงแล้วก็ขายของกันเลย
อ่ะครับผมอ่ะก็ก็เล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลองตบหน้าพี่สิ
อย่า
อ่าเล่นเล่น
น้องเนี่ยเขาเรียกว่าสายโหดนะ
โอเค
ต้องขอบอกเลย
ครับผมก็วันนี้พวกเรา
ค่ะ
มีเพลงมาให้ทุกคนสนุกกันเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้อง grand เรียกได้ว่า ถ่ายละครมานานนะฮะน้อง grand ผมเชื่อว่าน้อง grand อยากร้องเพลงสนุกสนุกให้ทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนที่นี่สนุกไปกับน้อง grand ด้วยแล้วกันนะครับยังไงฝากเวทีนี้ไว้กับน้อง grand ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ฮันด้วยนะคะ